สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมพูดก่อน
ไม่ต้องบอก
ผมพูดก่อน
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผมคือตัวอะไร ตัวอะไรชิน พวกเราเป็นตัวอะไร
นกพิราบเนี่ยนกพิราบแกว่งมือด้วยนี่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 
ลงน้ำไปเลยนกพิราบอะ
ชี้ชี้ชี้ ว้าว
เอ้าลงจริงอีก เราเป็นเพนกวินมาเร็ว
ขึ้นไม่ได้อ้าย โอเค
น่าสงสาร
นอนรอดีกว่า
ตอนนี้เราก็อยู่ในแบบ Penguin Tycoon กันนะฮะ แล้วก็สร้างเลยเลย10 บาท แค่เนี้ย
ของราคาถูกมันมีตังค์เยอะ
เออ
นอนรอดีกว่า
ระหว่างรอเกมนี้มาแต่งตัวละครได้ด้วย เดี๋ยวผมแต่งตัวละครดีกว่า
แต่งด้วย
เอาสีอะไรดีอะ สีนี้เออสีนี้เท่สีนี้เท่ แล้วก็ ตา เออเท่เท่เท่ หมวกยังไม่มีเหรอ โอเค นี่ดู ตัวละครเฟี้ยว
เพนกวินตัวซีด
ดูตัวละครเฟี้ยวฟ้าวปะล่ะ
เพนกวินตัว ดูดิเพนกวินตัวซีด นอนหลับเหรอ
<laughs> ตัวซีด เฮ้ย เรามีตังค์ครบ20แล้วซื้อเลย ตึ้ง น้ำแข็ง แค่เนี้ย ซื้อ
ก้อนหิน
ก้อนหิน
มีเบ็ดตกปลาเบ็ดตกปลา
เออ ตรงนี้ไม่เป็นตกปลาเดี๋ยวซื้อดีกว่า
ซื้อสิซื้อเร็วซื้อเร็ว
เหยียบหัวเหยียบหัว
เร็วซื้อสิ ซื้อสิ นั่งรอเลย
นั่งรอ นั่งรอ <laughs> นั่งรอ มาได้แล้ว เราได้ไปตกปลาแล้วชิลองตกดูดีกว่า
ขอเบ็ด ขอเบ็ดตกปลา
อึด ลองตกปลาตกปลา
เฮ้ย นี่คือได้เบ็ดตกปลา
เฮ้ย ตกปลาได้
เฮ้ยปลามากินปลามากินปลา
เอ้ย เราได้ปลาอะไรวะปลาฟินมา
จับปลาจับปลา
เอาใหม่ เอาใหม่
ปลาฟิน
ตก ชินลงน้ำที่จะตกชิน อุ๊ย ปลาตัวอะไรขาวๆอะ โอ้ ได้ปลามาเยอะเลย โห ปลาให้เงินด้วย นี่ ได้เงินมารัวๆเลยโอ้
เฮ้ย
อันนี้มันไข่อ๋อ
ไข่ไดโนเสาร์
ไข่เพนกวินมาโอ้ แต่ไข่เพนกวินมันใหญ่กว่าตัวเราอีกอะ
มันคือไข่ไดโนเสาร์
เพนกวินเลี้ยงไข่ไดโนเสาร์เนี่ยนะ
ไข่ดึกดำบรรพ์ดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์ไหมล่ะ ดึกดำพันเลย
เพื่อเราจ้างคนตกปลาได้อ่ะ
แต่ราคาแพงมาก โอ้ไป
ให้เขามาช่วยตกปลาอุ้ย
มีตังค์แล้ว มีตังค์แล้ว
ตกน้ำ
มีตังค์แล้ว พี่มีตังค์แล้ว ซื้อเลยซื้อเลย
จ้างคนมาตกปลา
สุดยอด นี่เรามีคนมาตกปลาให้เราแล้ว
ปลาตัวซีดเอ้ยเอ้ยมีปลาด้วยอ่ะตรงปลายเป็ดมีปลาด้วย
เบ็ดเอ้ย มีปลาด้วย เออเท่ว่ะ
กูไม่รู้เรื่องเลยคลิปนี้
ลิ้นพันเหรอชิน
มีปลาด้วย
เฮ้ยตรงนี้มีเรือ
ออกพร้อมออกประมง
ว้าว ขับได้ไหม
เรือนี้มีไว้นอน
เรือ นอนทุกที่ไม่ได้นะเหยียบหัวเลย
เออเจนเจนเจน ข้าจะเป็นราชาโจรสลัด
โดน
นี่แน่
ข้าจะกินสลัดให้ได้เลย
ไปดีกว่า
เฮ้ยชินตรงนี้มีท่าเรือ
เรือท่า
แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มแป๊บนึงนะ
คือเรือ
ชินเห็นสัญลักษณ์ เห็นสัญลักษณ์กลางทะเลปะ
อืม
เออมันมีรูปอะเราลองไปไหม
ไป เอาใช้แพไปใช้แพไป
แพ เออตรงนี้มันมีแพ ราคา500 บาทซื้อเลย ไป
สปอนสปอน
โอ้
อืมอู้อู้อู้
ไปกันไปกัน
เอาฉลามไล่กินคน อู้
เร็วๆขึ้นมาบนเรืออยู่ไหนวะ
วู้ อยู่ใต้น้ำกำลัง ว่ายน้ำเร็วกว่าดูดิ แต่เรือได้ feeling กว่า
ไปเร็วไปเร็ว ชินทำอะไรอ่ะ
อืม ช่วยดันช่วยดัน
ช่วยดัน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 มาดันมาลอยฟ้าเหรอ โอ้ ไอเชนอ้า ไม่ได้
โอ้ โอ้
ไม่ต้องมาด้วยเลยอยู่แล้วเรือคว่ำไม่ต้องมาไปแล้ว
ไม่เอา ไม่เอา
ไอเชนว่ายน้ำเร็วกว่าอีกอะ เราว่ายน้ำกันดีไหม
ไม่เอา
เชน ไอเชนมาไม่เอาไอเชน เออนี่ไอเกาะเอ้ยสวยมาก
เกิน
เกิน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 
โอ้
ออกไปจากเรือฉันไอชิน ออกไป
พอมาถึงเกาะคลื่นมันจะแรง
คือแรงอะไรล่ะมีแต่ชินที่ขย่มเรืออ้าไอชิน
ว
ก่อนนี้มันมีอะไรบ้างอ่ะ
ี มีหีบสมบัตินี่ไง
เฮ้ยเอาเก็บหีบสมบัติได้ปะ อ๋อมันมีทางขึ้นมันมีทางขึ้นไป
อ๋อ
แล้วเราต้องเหยียบ
หีบสมบัติไม่นั่งไม่เล่นเหรอ
หีบขึ้นไปเนี่ยนะ
เฮ้ยทางแถวนี้น่ากลัว
เดี๋ยว เออว่ะเอ้ยพี่เกือบลงละมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ
โอ้ ไอ้จอมพิว
เออสภาพเดียวกัน เราต้องลงล่างใหม่
เฮ้ยคิวมีวิธีมีวิธีอ่ะ
อ้าวพี่ลงไปแล้วอะ
พิวต้องมาให้ฉันเหยียบหัว
เอาไอ้นี่ทุเรศมาก
<laughs> โอ้ ถึงข้างบนแล้วข้างบนกว้างใหญ่ <gasps> มีของด้วย
เฮ้ยอะไรไหนไหนไหนกำลังไปกำลังไป
ว้าว หมวกลูฟี่หมวกฟาง
เฮ้ย เฮ้ยขอดู อยากดูอยากดู ไอ้ยุบ
นู่นดิ
ไอ้จุ๊บ
สุดขอบของเกาะ
เฮ้ยมีหมวกด้วย
เกิน
เฮ้ยเดี๋ยวเราลองใส่หมวกกันดีกว่าชินมาใส่หมวกกัน อ๋อ
ใส่หมวก
คือเราซื้อคนตกปลามาแล้วเราก็ได้หมวกเขามาด้วย แต่เราใส่อันนี้ดีกว่า
ไม่ใช่ เราอุตส่าห์ปีนขึ้นมาเพื่อที่จะมาเก็บหมวกนี้
นี่ นี่ ไปกัน
ตกปลาที่เกาะนี้บ้าง
เฮ้ย ไม่แสดงว่าทุกเกาะมันก็ต้องมีหมวกหมดเลยดิ
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
มันน่าจะเป็นไปได้ไปกันไปกันไปกัน
เฮ้ย มีต้นไม้ใบหญ้าที่ถูกทำลาย
มันเหมือนไอ้นั่นอ่ะพี่เห็นละมันเหมือนไอ้นั่นอ่ะบึงที่มันมีจระเข้อยู่อ่ะเคยเห็นว่าตามหนังอ่ะ
มันมีจระเข้ไหมอ่ะมันจะมีจระเข้ไหมอะ
ไม่รู้เราอาจจะตกได้จระเข้ก็ได้นะ เคยเห็นในหนังว่าที่มันเป็นบึงอย่างนี้เลยอะ
ปลาจระเข้ บึงอย่างนี้ได้มีจระเข้กระโดดมากินเพนกวินตายด้วยอ่ะ
เพนกวินมันไม่อยู่ในบึงนะ
แต่เราเป็นนกพิราบเราไม่กลัว
เราเป็นเพนกวิน
เราบินหนีได้
แล้วนกตัวอะไรสีน้ำเงินอ่ะ
นกพิราบไง
นกพิราบไม่สีน้ำเงิน โอ๊ย โอเค
<laughs>
กอดแพ โอ๊ยแพเกยตื้น เอาเราดันลงไปกัน
จระเข้อ้าวจระเข้อ้าวอ้าว
ไอ้ชินน้ำมันตื้น
อ้าว
แต่ก็ว่ายน้ำได้อยู่เฮ้ยตรงนี้หมวกอยู่นี่หมวกอยู่นี่
เออว่าเดิน
ว้าเราได้หมวกชนเผ่ามา
ชนเผ่าเราเป็นชนเผ่าแหละ
นี่เป็นไง
ได้ปลาใหม่ใหม่บ้างไหมอะแถวเนี้ย
นี่เรากลายเป็นชนเผ่าแล้ว ชิน รู้เปล่าเกมนี้มันมี
อืม
Easter egg เว้ย
ยังไง
ชินเราเอาตัวไปเผาไฟเออนั่นแหละและชินเดินวนรอบหิน5 ครั้ง
เหรอ
เออ
ที่ไหน
หินเนี่ยหินก้อนเนี้ยวนไป5 ครั้ง
หนึ่ง ไม่ใช่ละ
<laughs> อะไร Easter egg ไง
ไม่เอาอิสเอที่ไหนเขาทำกันแบบนี้
พี่ไง
ไอพี่บุ
พี่ไม่ผิด
อืม
เอาเหรอเอาเหรอลง ว่ายน้ำน่าจะเร็วกว่านะ มาเรามีตังค์27,000แล้วมา
ซื้อเรือมารับหน่อย
ซื้ อเกาะ1 2 3อ๋ออันนี้เป็นหิมะ ว้าวมีต้นไม้ด้วย
สปีดโบ๊ท 50,000เลยอะ
ก้อนหิน อันนี้คืออะไรอ่ะ มีบ้านมีบ้านตรงนี้เป็นบ้าน บ้านอะไรวะ
อืม อืมอืมอืม
บ้านแบบบ้านทำมาจากไม้ แล้วก็
อืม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 
อ๋อมีคนตัดไม้นี่มีตรงนี้มีคนตัดไม้ด้วย ชินมาเร็วมาบ้านพี่เร็วมาบ้านพี่เร็ว
ไปทำไมอ่ะ
ว่ายน้ำมาเลย นี่กอมาอีกแล้ว อ๋อตรงนี้เป็นทางปลากัวได้อ๋อ ลวงลงไม่ได้ไม่ได้ต้องปลากัว โอ้ลวงอีกแล้ว
แล้วคนไปไหน
ชินมาบ้านพี่เลยมาช่วยพี่ซื้อของหน่อย
ซื้อไม่ได้
เฮ้ยมีร้านไอซ์สเก็ตด้วย
แล้วก็มีเพนกวินผู้หญิง
ใช่ รู้ได้ไงวะต่อไปตรงนี้เป็นทางหนึ่งสองหิมะแพงมากเลยชิ้นหิมะราคา2,000
ทิ้งไว้ EP 2เลย
แล้วก็ นี่ ว้าว มีพุ่มไม้
มันเป็น
โอเคเรามีตังค์พอแล้ว เราจะซื้อตรงนี้ดีกว่าปึ๊บ
เสียงระบายความคิด
โอ้ยอะไรอะ Greatest King of Penguin ราชาที่ดี ราชา ที่ดีที่สุดของเพนกวิน
ราชา ราชาม่วน
ราชาม่วนก็คือชิน นี่ เราก็ขึ้นไปยืนนี่ไงราชา เราคือราชาเพนกวิน
ราชาแห่งความดื้อ
ไม่
อ่านชื่อ
นี่ โอ้โห ราชาเพนกวินว่ะโอเคเราก็ซื้อนี้ โคตรเท่เลย เป็นพรมสีแดง ว้า เฮ้ย เวลาเพนกวินมาวิ่งน่ารักมากเลย นารูโตะ นารูโตะ นี่ โอเค ผมก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย โอเค บ๊ายบาย